Hello student สวัสดีนักเรียนระดับชั้น เค จี ทรี ที่น่ารักทุกคนค่ะ ในวันนี้ก็มาพบกับ Teacher ดารณีเช่นเคยในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกปฏิบัติกันต่อนะคะ ในเรื่องของระบำนกยูง แต่เนื่องจากว่า Teacher ดารณีป่วยนะคะ จึงไม่สามารถเป็นผู้สาธิตได้นะคะ ในวันนี้ Teacher จึงขอนำคลิปของคุณครูแก้มบุ๋มนะคะ มาเป็นตัวอย่างในการฝึกปฏิบัติค่ะ ในคลิปวิดีโอนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติเท้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go!
ท่าออกดนตรี ให้เด็กๆตั้งวงกลางสะบัดข้อมือเล็กน้อย แล้วย่อตัวลงเอียงศีรษะซอยเท้าตามจังหวะ ท่าที่หนึ่ง ให้เด็กๆจีบส่งหลัง จากนั้นก้าวซ้ายแล้วปล่อยจีบขึ้นเป็นตั้งวงบน ท่าที่สอง ให้เด็กๆจีบส่งหลัง ก้าวขวา แล้วปล่อยจีบเป็นตั้งวง ท่าที่สาม หันไปทางซ้าย จีบมือไขว้กัน แล้วปล่อยจีบไปตั้งวง ท่าที่สี่ หันไปทางขวา จีบมือไขว้กัน แล้วปล่อยจีบไปตั้งวง เด็กๆ ได้ฝึกปฏิบัติท่ารำไปทีละท่ากันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาฝึกปฏิบัติท่ารำไปพร้อมๆกับเพลงกันเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่ารำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในสัปดาห์หน้า Teacher จะมาปฏิบัติอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ให้ Student ฝึกปฏิบัติไปคร่าวๆก่อนนะคะ ขอขอบคุณวิดีโอสาธิตท่ารำระบำนกยูงจากคุณครูแก้มบุ๋มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ See you next time. Bye bye.